สามทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเบนซ์คัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้แล้ว สวัสดีทักทาย เอฟ ซี สมาชิกเบนซ์เทพบอลทุกคนทุกท่านครับ เรากลับมาเจอเจอกันในช่วงกลางสัปดาห์นะเป็นกลางสัปดาห์รายการบอลถ้วยอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักกันไปเลย ก่อนที่จะไปรับชมบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆในหน้าคลิปในหน้าช่องฝากไว้ด้วยครับสำหรับสมาชิก เอฟ ซี เบนซ์เทพบอลท่านใดนะครับยังลังเลใจอยู่อยากให้ทุกท่านอยากให้ทุกคนเปิดใจ และก็ตามเข้ามาอยู่ในครอบครัวฟุตบอลเดียวกันกับเบนซ์เทพบอลนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทย นี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อยากให้ทุกท่านอยากให้ทุกคนเปิดใจและก็ตามเข้ามาง่ายนิดเดียวครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนให้แบบชัดเจนแล้วเพียงทุกท่านเสียเวลานิดหนึ่งอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกคนทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าครอบครัวฟุตบอลของเบนซ์เทพบอลส่วนพี่ยูแอปแดงขึ้นให้ตรงนี้แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ว่ากันหน่อยครับสามทีมเน้นที่เบนซ์นำมาเสิร์ฟให้กันก่อนในหน้าคลิปในหน้าช่องยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไปมองคู่แรกกันก่อนเลยครับสามทีมนี้คิกออฟพร้อมกันเลยครับคือเวลาตีสามตรงนะครับขอมองคู่แรกก่อนครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์เซยทีมดังทีมแกร่งจากลีกเอิงฝรั่งเศสครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทีมดังทีมแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเกมเขายกให้กับลิเวอร์พูลครับถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเปิดมาเหนือกว่ามาร์เซยพอประมาณง่ายๆครับวันนี้โจทย์ลิเวอร์พูลคือต้องบุกไปบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆแต่โจทย์นี้ไม่น่าสนใจครับสำหรับทัศนฟุตบอลเท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำให้เชียร์ทั้งมาร์เซยและเชียร์ทั้งลิเวอร์พูลให้ช่วยกันทำประตูเยอะๆก็เพียงพอมองสูงเต็มเกมครับการันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชมด้วยผลงานที่ผ่านมามาร์เซยนะครับลงแข่งในรอบลีกเฟสมา หก เกมเก็บมาได้ เก้า แต้มส่วนลิเวอร์พูลลงแข่งในรอบลีกเฟส หก เกมเก็บมาได้ สิบสอง แต้มวัดกันด้วยคุณภาพเกมลุกดีทั้งคู่ณปัจจุบันเพราะถ้าวัดกันด้วยสถิติสถิติของมาร์เซยนี่บ่งชี้มากครับ ห้า เกมหลังสุดคุณภาพเกมลุกดุดันมากแต่ข้อเสียหลักๆก็คือคุณภาพเกมรับเหมือนเช่นกันส่วนลิเวอร์พูลถ้าวัดกันด้วยคุณภาพเกมลุกชื่อชั้นนักเตะชื่อชั้นทีมยังเป็นหนึ่งทีมที่คุณภาพเกมลุกดีแต่หลังๆมาข้อเสียหลักๆคือการเสียประตูง่ายนิดหนึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันและจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะทำสกอร์กันเยอะแนะนำมองสูงเต็มเกมจบ เก้าสิบ นาทีการันตียืนพื้นมี สาม ประตูให้รับชม ว่ากันต่อลุยกันต่อคู่ต่อมานะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลครับวันนี้เล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนทีมดังทีมแกร่งจากฮอลแลนด์พรีเมียร์ก่อนเกมเขายกให้กับนิวคาสเซิลครับนะครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เฮาที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำเลือกเชียร์ พี เอส วี ครับเบนมองว่านิวคาสเซิลจริงอยู่ครับ signature หลักๆเลยคือการเล่นในบ้านผลงานโดยภาพรวมการที่นิวคาสเซิลเล่นในบ้านตัวเองเล่นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ด้วยโจทย์เล่นแนวต้านเปิดมาวัดกันปอนต่อปอนเบนซ์มองว่านิวคาสเซิลเปิดโจทย์และกำแพงมาเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยเพราะถ้าเทียบจากผลงานและฟอร์มการเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้หนีห่างกันขนาดนั้นเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลหกเกมในรอบลีกเฟสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเก็บมาได้สิบแต้มส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง พี เอส วี หกเกมนะครับในรอบลีกเฟสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเก็บมาได้แปดแต้มวัดกันด้วยผลงานในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วไม่ได้หนีห่างกันขนาดนั้นเชื่อว่าวันนี้เท่าที่เบนเจาะลึกดูในกระแสถ้า พี เอส วี จะบุกมาแพ้จริงๆแพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่นิวคาสเซิลเปิดมาแนะนำเชียร์ พี เอส วี ยาวๆไปได้เลยครับ ปิดท้ายสวยๆนะครับอีกหนึ่งคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กระแสสวยสุดๆเลยครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับอาตาลันตาทีมดังทีมแกร่งจากกันโชซิดาอิตาลีส่วนแอตเลติกบิลเบาทีมดังทีมแกร่งจากลาลิกาสเปนก่อนเกมเขายกให้อาตาลันตาครับเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาวันนี้อาตาลันตาต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนชอบมากครับหนึ่งเลยด้วยกระแสต่างประเทศเจาะลึกลงไปหน้าบ้านหน้าบอลมีการปรับไหลขึ้นถึงหนึ่งระดับฟุตบอลเข้าสูตรเข้าแก๊ปเข้าตำราที่เบนชอบมากๆและอีกหนึ่งอย่างวัดกันด้วยความมั่นอกมั่นใจโมเมนตัมต่างๆอาตาลันตาวันนี้เล่นในบ้านตัวเองพวกเขาหวังที่จะเก็บสามแต้มเพื่อจะติดหนึ่งในแปดเข้ารอบอัตโนมัติแล้วมาเจอเจอกับแอตเลติกบิลเบาซึ่งผลงานย่ำแย่มากนะฤดูกาลนี้ย่ำแย่ทั้งในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและย่ำแย่ทั้งในบอลลีกอย่างลาลิก้าสเปนนะครับภาพรวมต่างๆแล้วเอื้อให้กับอาตาลันตามาแนะนำเชียร์อาตาลันตาครับเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองวันนี้จะชนะนะครับจะเบียดเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยนี่ค่ะคือสามทีมที่เบนคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้กันก่อนย้ำเหมือนเดิมครับสามทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรถูกใจตัวไหนใส่ตัวนั้นถูกใจทั้งสามจับมัดรวมใส่ในชุดอัลบั้มได้จะประกอบไปด้วยสูงมาร์เซยเจอลิเวอร์พูล พี เอส วี ไฮโฮเฟน และปิดท้ายอาตาลันตาที่เหลือเพิ่มเติมเน้นหนักจัดเต็มแบบเต็มระบบมากกว่านี้เราไปเจอเจอกันในครอบครัว เข้าครอบครัวฟุตบอลกับเบนซ์แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอให้พี่น้องสมาชิกทุกคนทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่สวัสดีครับ